ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสรุปภาพยนตร์ ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสรุปภาพยนตร์สยองขวัญระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจากปี 2018 ครับ ที่มีชื่อเรื่องว่า In Fabric ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็เป็นวันที่ดีนะครับ เอาละครับเรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลย ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดเรื่องด้วยหญิงวัยกลางคนที่ชื่อว่าชีล่าซึ่งทำงานเป็นพนักงานธนาคาร เธอเพิ่งหย่ากับสามีของเธอนะครับ และตอนนี้อาศัยอยู่กับวินลูกชายวัยรุ่นของเธอ ขณะที่ชีล่าทำงานบ้านตามปกติ ความสนใจของเธอก็จับจ้องไปที่โฆษณาทางทีวีสำหรับร้านบูติกที่ชื่อว่า Deli and Chopper โฆษณานั้นเหนือจริงนะครับ ราวกับว่าพยายามครอบงำจิตใจของผู้ชม และสะกดจิตให้พวกเขาเข้ามา ต่อมาไม่นานครับ วินก็ขอตัวไปพบพ่อของเขา ชีล่าเร่งเร้าให้เขาอย่าเพิ่งไปโดยที่ไม่ได้ทานอาหารเย็น แต่วินก็พูดอย่างไม่ใส่ใจนะครับว่า แฟนใหม่ของพ่อเขาเนี่ยกำลังทำอาหารเย็นให้ คำพูดเหล่านั้นบาดลึกถึงขั้วหัวใจของชีล่าเหมือนมีดกรีดนะครับ เพราะว่าเธอไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าอดีตสามีของเธอเนี่ยได้มีคนรักใหม่แล้ว หลังจากที่วินออกไปนะครับชีล่าก็ตั้งใจที่จะไม่แสดงท่าทีเหมือนคนขี้แพ้ จึงหยิบหนังสือพิมพ์ออกมา ซึ่งมีโฆษณามากมายสำหรับผู้ชายเหงาที่มองหาคู่เดท ดังนั้นเธอจึงเลือกคนหนึ่งมาและก็ตัดสินใจส่งรูปไปให้เขาในเย็นวันต่อมา เมื่อชีล่ากลับมาถึงบ้านครับ เธอตกตะลึงเมื่อพบว่าหญิงสาวคนหนึ่งโพสท่าอยู่บนเคาน์เตอร์ห้องครัวของเขา ปรากฏว่าเป็นแฟนสาวของวินครับที่ชื่อว่าเกวน ใครคือแบบในภาพสเก็ตของเขา ชีล่าเสนอเครื่องดื่มให้กับเธอ แต่เกวนกำลังจดจ่ออยู่กับท่าโพสของเธอ กลับเมินเฉยอย่างสมบูรณ์ครับทำให้ชีล่ารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเธอเองเนี่ยเป็นเพียงแค่อากาศ ในฉากถัดมาชีล่าได้รับข้อความจากชายที่ลงโฆษณา ซึ่งตกลงที่จะไปเดทกับเธอนะครับ ความตื่นเต้นก็พลุ่งพล่านในใจของเธอ ขณะที่เธอตรงไปยังร้านเสริมสวยในวันรุ่งขึ้น เพื่อจัดแต่งทรงผม ต่อมานะครับ เธอก็ไปที่ Deli and Chopper เพื่อซื้อของ และก็พบกับพนักงานขายที่ชื่อว่าลักมอในขณะที่เลือกดูอยู่นะครับ ชีล่าก็สะดุดกับชุดเดรสสีแดงที่จัดแสดงไว้อย่างโดดเด่น ลักมอก็เรียกว่าเป็นชิ้นที่ดีที่สุดในบูติกและพยายามชักชวนให้เธอซื้อมัน ต่อมานะครับ ชีล่าก็สวมชุดนั้นและก็รู้สึกว่าตะลึงมาก เมื่อพบว่าตัวเองเนี่ยดูสวยงามอย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ ชุดเดรสคือไซส์ 36 พอดีกับเธออย่างสมบูรณ์แบบทั้งที่ไม่ใช่ไซส์ปกติของเธอนะครับ ชีล่ายังคงลังเลไม่แน่ใจว่ามันจะมากเกินไปสำหรับเดทใหม่ไหม แต่คุณลักมอก็สนับสนุนให้เธอกล้าและคว้าโอกาสนั้นไว้ ในที่สุดนะครับชีล่าก็ตัดสินใจซื้อมันและดำเนินการชำระเงิน จากนั้นมิสลักมอก็ขอรายละเอียดส่วนตัวของเธอ เช่นที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งชีล่าก็ให้ไปโดยที่ไม่ลังเลนะครับ และในขณะที่ฟังเธออยู่ ลักมอก็ตกอยู่ในภวังค์และสีหน้าของเธอก็ว่างเปล่า แต่ในไม่ช้า เธอก็กลับมามีสติและขอบคุณชีล่าสำหรับการซื้อ โดยรับรองกับเธอนะครับว่าชุดนั้นเนี่ยจะทำให้เธอเปล่งประกายในเดทของเธอ ต่อมาในค่ำคืนนั้น เราเห็นว่าลักมอเนี่ยรับสายจากใครบางคน และด้วยความใจเย็นอย่างน่าขนลุก เธอก็แชร์รายละเอียดของชีล่าให้กับคนในสาย ในขณะเดียวกันชีล่าก็มาถึงที่ร้านอาหารแล้วนะครับสำหรับเดทของเธอเนี่ยด้วยความคาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อมาฉากก็กลับไปที่ลักมอ ซึ่งกำลังถอนวิกที่เธอสวมทั้งวัน และก็เผยให้เห็นนะครับว่าที่จริงเนี่ยเธอหัวล้าน และเธอก็สวมวิกนั้นบนหุ่นโชว์ ในขณะเดียวกันชีล่าก็ได้พบกับคู่เดทของเธอแล้วนะครับอาโดนิส ซึ่งทำให้เธอรู้สึกทันทีนะครับว่าเขาดูราคาถูกมากๆ เขาภูมิใจนำเสนอคูปองส่วนลดสำหรับร้านอาหารให้กับเธอนะครับ และก็ยื่นดอกกุหลาบที่เหี่ยวเฉาให้กับเธอด้วย เขาถึงกับแสดงความผิดหวังที่เธอดูแตกต่างจากในรูปของเธอ กลับมาที่ลักมอนะครับ พฤติกรรมแปลกๆของเธอก็ยังคงดำเนินต่อไป ในขณะที่เธอบีบตัวเองเข้าไปในลิฟต์ส่งของและก็เริ่มลงไป ในทางกลับกันครับ เดทของชิล่าเนี่ยกลับเป็นไปอย่างเลวร้าย เธอพยายามชวนคุย แต่ชายรูปงามยังคงหยาบคายและไม่แยแส เห็นได้ชัดนะครับว่าเขาไม่ได้สนใจเธอเท่าที่เธอสนใจเขา ความหงุดหงิดก็ก่อตัวขึ้นในตัวชีล่า แต่เมื่อเธอรู้สึกถึงความอึดอัดที่เพิ่มขึ้นระหว่างพวกเขา ต่อมานะครับชีล่าก็กลับมาถึงบ้าน เธอก็ตกใจเมื่อพบว่ามีผื่นขึ้นที่หน้าอกของเธอด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นชีล่าก็พยายามซักผ้า แต่หาชุดเดรสสีแดงของเธอไม่เจอแล้วนะครับ แต่เธอกลับไปเจอมันในห้องของวิน และคิดว่าเกวนน่าจะเป็นคนขโมยไป วินก็อ้างว่าเกวนเนี่ยไม่ได้ใส่ชุดแบบนั้นเลย แต่ชีล่าไม่เชื่อเขานะครับ ด้วยความหงุดหงิด เธอก็เผยว่าเธอรู้สึกขยะแขยงเกวน และก็ทนไม่ได้ที่เกวนจะมาค้างบ่อยๆที่บ้าน ทำให้วินตกตะลึงมากกับคำพูดนี้นะครับ ต่อมาหลังจากที่เธอใส่ชุดเดรสเข้าไปในเครื่องซักผ้า ชีล่าก็ไปเล่นลูโดกับวินและเกวน ในตอนนี้นะครับ เกวนก็สังเกตเห็นผื่นบนใบหน้าของชีล่าและแสดงความคิดเห็นว่ามันดูน่ารังเกียจแค่ไหน เธอพูดอย่างไม่ใส่ใจว่าเธอรู้จักคนที่เคยมีผื่นแบบนั้นนะครับ และในที่สุดก็ต้องตัดมือทิ้ง สิ่งนี้ทำให้ชีล่าหวาดกลัวมากๆ แต่เธอพยายามทำใจที่จะสงบไว้ก่อน เกมก็ดำเนินต่อไปนะครับ และความตึงเครียดก็เพิ่มมากขึ้น เมื่อผู้หญิงสองคนแข่งขันกันอย่างดุเดือด วินแนะนำให้แฟนสาวว่าอย่าใจร้ายกับแม่ของเขามากเกินไป แต่เกวนก็ปัดความกังวลของเขาออก เพราะรู้ดีว่าชีล่าเกลียดเธออยู่แล้วนะครับ ในทางกลับกันเครื่องซักผ้าก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง ชีล่าและวินพยายามหยุดเครื่องซักผ้าอย่างบ้าคลั่ง แต่มันก็ไม่ได้ผล และชีล่าก็โดนบาดที่แขนขณะที่พวกเขาพยายามควบคุมเครื่องที่เสียสตินี้ ในที่สุดครับ มันก็ระเบิดออกมา ตัดกลับมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ชีล่าที่ได้รับบาดเจ็บก็กลับไปที่ร้าน Deli and Chopper เพื่อปรับขนาดของเสื้อ ในขณะที่กำลังปรับแก้ไขเสื้ออยู่นะครับ เธอก็เปิดดูแคตตาล็อกเสื้อผ้าและสังเกตเห็นนางแบบที่ใส่ชุดสีแดงเหมือนกับเธอเป๊ะเลย ลักเมอร์ก็เปิดเผยนะครับว่านางแบบที่ชื่อว่าจิลและเธอก็เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าจากอุบัติเหตุหลังจากการถ่ายภาพนั้น ชีล่าที่ประหลาดใจก็ถามว่ามีชุดเดรสสีแดงที่สต็อกกี่ชุด และลักเมอร์ก็บอกกับเธออย่างน่าขนลุกนะครับว่ามีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้น ชีล่าตกใจเมื่อรู้ว่าเธอซื้อชุดเดียวกันกับที่จิลใส่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต นั่นก็หมายความว่าชุดที่เธอซื้อเนี่ยก็คือชุดของจิลนั่นเอง ต่อมาเมื่อไม่มีใครอยู่ ลักเมอร์ก็ฉีกหน้าอกของจิลในแคตตาล็อกออก แล้วก็แอบใส่ไว้ในเป้าของเธอ ต่อมาในค่ำคืนนั้นเองนะครับ ชีล่าก็ได้ไปเดทกับแซดผู้ชายที่เธอพบผ่านโฆษณาในหนังสือพิมพ์ เขายังมาพร้อมกับคูปองส่วนลด ซึ่งทำให้ชีล่าผิดหวังในตอนแรก แต่เมื่อค่ำคืนดำเนินไป ความอ่อนหวานที่ไม่คาดฝันของแซคก็ได้ฉายออกมา และพวกเขาก็เริ่มเชื่อกันในแบบที่เธอไม่ได้คาดหวังนะครับ กลับมาที่บ้าน ในขณะที่เกวนและวินกำลังมีอะไรกัน ชุดสีแดงก็เริ่มลอยไปทั่วบ้านนะครับ ทันใดนั้นเกวนก็สังเกตเห็นชุดลอยอยู่บนผนังด้วยตัวมันเอง และมันก็เริ่มทำให้เธอหายใจไม่ออก วินพยายามปลอบเธอครับ และชุดก็ตกลงพื้นทันที ตัดกลับมาที่อื่น ชีล่ากำลังสนุกกับช่วงเวลาของเธอกับแซค และพวกเขาก็ตระหนักว่าเข้ากันได้ดีอย่างสมบูรณ์แบบ และเธอก็ตกลงที่จะไม่มองหาโฆษณาจัดหาคู่อีกต่อไป เมื่อกลับมาถึงที่ร้านบูติก เราเห็นว่าลักเมอร์กำลังมองดูลูกค้าผ่านหน้าต่างนะครับ ทุกคนต่างก็กระตือรือร้นที่จะเข้ามา แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาของเช้าตรู่ จากนั้นเจ้าของร้านบูติกก็พร้อมกับพนักงานทั้งหมด รวมตัวกันที่ประตูหน้า และพวกเขาก็ต้อนรับลูกค้าด้วยท่าทางที่แปลกประหลาด และโค้งคำนับด้วยท่าที่น่าขนลุกมากๆ ต่อมานะครับ ชีล่าอยู่ที่บ้านกับแซค ชีล่าก็พูดอย่างประหม่าว่าเธอรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับชุดสีแดงนั้น เพราะนางแบบที่ใส่ชุดนั้นเสียชีวิตแล้ว แต่แซคคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ และกระตุ้นให้เธอใส่มัน ดังนั้นในที่สุดเธอก็ตกลงที่จะสวมชุดนั้น แซครู้สึกมั่นใจว่าเธอดูสวยงามมากๆนะครับ และพวกเขาก็จบลงด้วยการมีความรักกัน ต่อมานะครับ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินเล่น สุนัขดุร้ายตัวหนึ่งก็พุ่งเข้ามาใส่ชีล่าโดยไม่ทันตั้งตัว มันฉีกชุดสีแดงที่เธอกำลังสวมใส่ ในขณะที่แซคพยายามอย่างยิ่งที่จะควบคุมสัตว์ตัวนั้น ต่อมานะครับพวกเขาก็กลับมาถึงบ้าน และก็โชคดีมากๆนะครับที่ชีล่าไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ เมื่อวินกลับมาพร้อมกับเสื้อผ้าของเธอ พวกเขาตกตะลึงเมื่อพบว่าชุดสีแดงยังคงสภาพสมบูรณ์และใหม่เอี่ยมกว่าเดิมอีก ต่อมาในค่ำคืนนั้น ชีล่าก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีเสียงแปลกๆ ที่ดังมาจากในตู้เสื้อผ้าของเธอนะครับ และตอนนี้เราก็เห็นว่ามันเป็นเพราะชุดสีแดงต้องคำสาปที่ขยับเองได้ข้างใน ตัดกลับมาที่อื่น ลักเมอร์กำลังแสดงท่าทางแปลกประหลาด ในขณะที่ชุดสีแดงเริ่มขยับอย่างรุนแรงในตู้เสื้อผ้าของชีล่า ทำให้เธอหวาดกลัวมากๆนะครับ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ชีล่าก็มุ่งหน้าไปยังร้าน Deli and Chopper ด้วยความตั้งใจที่จะนำชุดสีแดงนี้กลับคืนไป แต่คนลักเมอร์ปฏิเสธที่จะรับคืน เพราะชีล่าไม่มีใบเสร็จ ชีล่าจึงยื่นข้อเสนอที่จะไม่รับเงินคืนด้วยซ้ำไป และเพียงแค่ขอให้พวกเขานำชุดนี้กลับไป แต่คนลักเมอร์ปฏิเสธและแนะนำให้เธอยื่นเรื่องร้องเรียนกับพนักงานคนอื่นๆ ด้วยความหงุดหงิดนะครับ ชีล่าจึงเริ่มเดินออกไป แต่เจ้าของร้านหยุดเธอไว้ และก็ถามว่าชุดมีปัญหาอะไร แต่เธอปฏิเสธที่จะสนทนาต่อนะครับ และก็เดินออกไปอย่างโกรธจัด ในค่ำคืนนั้น ชีล่าทนความน่ากลัวของชุดสีแดงต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับ เธอบอกกับวินลูกชายของเธอว่า เธอกำลังจะไปที่มูลนิธิการกุศลเพื่อบริจาคเสื้อผ้าของเธอ คืนนี้เธอจะไม่กลับบ้าน เพราะว่าเธอจะพักอยู่กับแซคแทน ต่อมาเราได้เห็นชีล่าขับรถไปตามถนนที่เปลี่ยวร้าง และชุดสีแดงที่ต้องคำสาปนี้กำลังบีบตัวออกจากกระเป๋าเดินทางของเธอ แย่ไปกว่านั้นครับ ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกหวาดกลัวเมื่อเห็นหุ่นเปลือยกายยืนอยู่กลางถนน แล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น ชีล่าเห็นหุ่นโชว์เสื้อผ้าตัวหนึ่ง ส่งผลให้เธอเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง ต่อมาไม่นานชีล่าได้รับบาดเจ็บและก็โซเซออกมาจากรถ เห็นชุดสีแดงลอยค้างอย่างน่าขนลุกในอากาศ ในไม่ช้าเธอก็เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บของเธอนะครับ หลังจากนั้นไม่นานวินก็ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจที่ต้องการแจ้งข่าวการเสียชีวิตของแม่เขา แต่เด็กเวรคนนี้ดูเหมือนว่าจะยุ่งและไม่ได้รับสาย ไม่กี่วันต่อมาฉากก็ตัดกลับไปที่ร้านขายของมือสอง ที่ซึ่งชุดสีแดงต้องคำสาปนี้ได้มาอยู่บนชั้นวางเรียบร้อยแล้วนะครับ มีชายคนหนึ่งซื้อมันและก็วางมันไว้บนตะกร้าผักของเขาอย่างไม่ใส่ใจ ในขณะที่เขาขับรถออกไปชุดก็ค่อยๆขยับเอง และเราก็ได้เห็นว่าผักเน่าเสียหมดแล้วนะครับ ในตอนเย็นเราเห็นชายที่ชื่อเรดฉลองปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนสนิท พวกเขากำลังดื่มและสนุกสนานกันนะครับ เมื่อเพื่อนสุดแสบคนหนึ่งของเขาหยิบชุดสีแดงที่เขาซื้อมาออกมา จากนั้นเขาก็ยังบังคับให้เรดใส่ชุดนั้นตลอดทั้งคืน ในที่สุดเรดก็ทนแรงกดดันไม่ไหว และก็สวมมัน เพื่อนๆของเขาก็สนุกสนานกับเรื่องนี้นะครับ และพวกเขาก็ล้อเลียนเขา จากนั้นพวกเขาทั้งหมด ก็เริ่มเต้นรำและก็ทำให้เรดหมุนบนเก้าอี้ ด้วยปริมาณแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปนะครับ ชายผู้น่าสงสารอาเจียนออกมาข้างนอก วันต่อมาเราเห็นว่าเรดนอนอยู่บนเตียงด้วยอาการเมาค้างอย่างรุนแรง จากนั้นคู่หมั้นของเขาอย่างบัฟก็ตำหนิเขาที่ดื่มมากเกินไปเมื่อคืนก่อน จากนั้นเธอก็เริ่มพูดถึงแผนการแต่งงานของทั้งคู่นะครับ แต่เธอก็ถูกขัดจังหวะเมื่อเธอเห็นผื่นแปลกๆบนหน้าอกของเขา และเราก็รู้ว่าผื่นนั้นคล้ายกับผื่นของชีล่าเลย ต่อมาครับเรดก็ไปทำงาน ซึ่งเราได้รู้ว่าเขาซ่อมเครื่องซักผ้า ต่อมาเรดมุ่งหน้าไปซ่อมเครื่องซักผ้าที่บ้านของลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่ง ลูกค้าแสดงความสนใจในชีวิตของเขามากๆนะครับ และเรดก็เปิดเผยว่าเขากำลังจะแต่งงานกับคนที่เขาคบมา 14 ปี และเขาก็บอกนะครับว่าเขาซื่อสัตย์ต่อบัฟคู่หมั้นของเขาโดยตลอดมาเลย และไม่สนใจใครอื่น แต่ลูกค้าไม่เชื่อเขาแล้วก็เริ่มจีบเขานะครับ ดังนั้นเรดจึงเปลี่ยนเรื่องและก็พูดถึงเครื่องซักผ้าแทน ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะกระตุ้นบางอย่างในตัวเธอ ส่งผลให้เธอเข้าสู่ภวังค์ ต่อมาในค่ำคืนนั้นเรดและบัฟก็กำลังนอนหลับอยู่ และเห็นชุดสีแดงลอยอยู่ในห้อง ในตอนเช้าบัฟก็สวมชุดชื่นชมความงามของมัน จากนั้นเธอก็กำลังสังเกตว่ามันเป็นไซส์ 36 และสงสัยว่าเรดใส่เข้าไปได้อย่างไรในการเลี้ยงสละโสด ถึงอย่างนั้นนะครับ เธอก็ใส่ชุดลงในเครื่องซักผ้าก่อนที่ทั้งคู่จะออกจากบ้าน ต่อมาพวกเขาก็ไปที่ร้าน Deli and Shoppy ที่ซึ่งบัฟตกใจเมื่อพบว่าชุดไซส์ 38 มันยังคับเกินไปสำหรับเธอเลย แล้วก่อนหน้านี้เธอใส่ชุดสีแดงนั้นแค่ไซส์ 36 เธอใส่ไปได้อย่างไร และในขณะที่เธอกำลังเปลี่ยนชุดออกนะครับ เธอก็สังเกตเห็นผื่นที่ขึ้นบนหน้าอกของเธอด้วย คล้ายกับของสามีเธอเลย ระหว่างทางกลับบ้านบัฟก็บอกเรดว่าพวกเขาต้องถามเพื่อนของพวกเขาว่าได้ชุดมาจากที่ไหน เพราะทั้งคู่มีผื่นขึ้นเหมือนกันหลังจากที่สวมมัน ในไม่ช้านะครับพวกเขาก็มาถึงที่บ้านและรู้สึกตกใจเมื่อเห็นว่าเครื่องซักผ้าเสียไปแล้ว หลังจากที่เรดก็ตรวจสอบเครื่อง แต่เมื่อเขาเริ่มอธิบายรายละเอียดว่ามีอะไรผิดปกติคำพูดเหล่านั้นก็ดูเหมือนจะดึงบัฟเข้าสู่ภวังค์คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้กับผู้หญิงคนนั้น วันรุ่งขึ้นที่ทำงานเรดก็ถูกเรียกไปที่ห้องทำงานของเจ้านาย ปรากฏว่ามีคนรายงานว่าเรดเนี่ยซ่อมเครื่องซักผ้าของตัวเองโดยที่ไม่ได้แจ้ง และนี่ก็เป็นการขัดต่อกฎของบริษัทนะครับ เพราะบริษัทเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมให้ เจ้านายโกรธจัดก็เลยไล่เขาออกทันที และเจ้านายก็กินบัตรประจำตัวประชาชนของเขาด้วยความโกรธด้วย ทำให้เรดรู้สึกอับอายมากนะครับ ต่อมาในค่ำคืนนั้น เราเห็นคู่รักกำลังนอนหลับอยู่ และพวกเขาก็เอาชุดสีแดงนั้นไปคลุมกรงนกที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้นะครับ ในวันต่อมาทั้งคู่ก็พบว่านกตายอย่างลึกลับ และบัฟก็เชื่อว่านกตายเพราะว่าขาดอากาศหายใจ แต่เรดไม่เข้าใจว่าชุดจะทำให้มันหายใจไม่ออกได้อย่างไร มันอาจจะเป็นพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์ เรายังสังเกตเห็นว่าเขาแต่งตัวไปทำงาน เพราะเขาไม่กล้าบอกคู่หมั้นเรื่องที่เขาถูกไล่ออกนะครับ ต่อมาเรดก็ไปที่ธนาคารเพื่อขอสินเชื่อ แต่เจ้าหน้าที่ลังเลที่จะอนุมัติ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขาตกงานอยู่ ในขณะเดียวกันที่บ้านบัฟก็เปิดเครื่องทำความร้อนและก็ออกจากบ้าน โดยที่ไม่รู้ถึงอันตรายที่เธอกำลังจะก่อให้มันเกิดขึ้น และฉากก็ตัดกลับมาที่เรดครับ เจ้าหน้าที่สินเชื่อเสนอแพ็กเกจการจ้างงานแบบผ่อนผันให้กับเขา ซึ่งพนักงานอธิบายว่ามันเป็นสินเชื่อเพื่อสร้างแรงจูงใจเพื่อช่วยให้ผู้คนกลับมาสู่ตลาดงาน และพนักงานก็ขอให้เขาพิสูจน์ทักษะการสอบถามเกี่ยวกับความรู้เรื่องเครื่องซักผ้าของเขาซะหน่อย ดังนั้นเรดจึงเริ่มอธิบายรายละเอียดที่ซับซ้อนเกี่ยวกับเครื่องซักผ้าและส่วนประกอบต่างๆ อย่างละเอียด แต่ในขณะที่เขาพูดอยู่นะครับ ก็มีชายสองคนค่อยๆตกอยู่ในภวังค์ดวงตาของพวกเขาก็เหม่อลอย ในตอนเย็นเรดก็กลับมาถึงบ้านและก็พักผ่อนหน้าทีวี พยายามผ่อนคลายจากเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ในขณะเดียวกันบับก็มุ่งหน้าไปที่ Deli and Chopper เพื่อไปซื้อของ โดยสวมชุดสีแดงไปนะครับ แต่คุณลักเมอร์ก็ขอให้เธอออกไปทันที โดยอ้างว่าใกล้เวลาปิดทำการแล้ว บับก็เถียงครับว่าเขาเพียงแค่เลือกชุดแล้วก็รีบไปเลย แต่ลักเมอร์ก็ยืนกรานครับว่าการซื้อของที่นั่นได้เนี่ยต้องมีบุคลิกที่ดูดี แต่บับดูโทรมและไม่เรียบร้อยเลย แต่หลังจากที่คุยเป็นการส่วนตัวกับลักเมอร์แล้วนะครับ เธอก็อนุญาตให้บับอยู่ต่อ ตัดกลับมาที่บ้านนะครับ เรดกำลังดูโฆษณาประหลาดๆของร้าน Deli and Chopper ทางทีวี โฆษณาดูเหมือนว่าจะมีฤทธิ์สะกดจิตที่แปลกประหลาดกับเขามากๆ ดึงความสนใจของเขาไปอยู่ในภวังค์ในขณะเดียวกันครับหม้อต้มน้ำในบ้านก็เริ่มร้อนขึ้นอย่างรุนแรง และฉากก็ตัดกลับมาที่ร้านนะครับ บัฟก็เลือกชุดเดรสแล้วก็ตรงไปยังห้องลองเสื้อเพื่อลองสวม เธอถอดชุดสีแดงของเธอออกแล้วก็โยนบนพื้น แต่ชุดกลับเริ่มขยับเอง ในขณะเดียวกันที่แถวคิดเงินเนี่ย ลักเมอร์ก็กำลังพยายามขายสินค้า ในขณะที่ผู้หญิงสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงครับว่าใครมาก่อนกันแน่ มันบานปลายกลายเป็นเรื่องชกต่อยอย่างรวดเร็วนะครับ และล้มชนหุ่นเสื้อผ้าและก็ทำลายเคาน์เตอร์ด้วย เมื่อเห็นความวุ่นวายนี้ลูกค้ารายอื่นๆ ก็ฉวยโอกาสจากสถานการณ์และเริ่มปล้นเครื่องประดับและเสื้อผ้าของร้าน ในขณะเดียวกันครับ ชุดสีแดงก็ตกลงบนเครื่องทำความร้อนทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในร้านบูติก และฉากก็ตัดกลับมาที่บ้านนะครับ ตอนนี้เราพบว่าเรดเนี่ยเสียชีวิตอยู่หน้าโทรทัศน์ โดยเสียชีวิตจากการได้รับพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ ในขณะเดียวกันในร้านบูติกก็เกิดความวุ่นวายปะทุขึ้นเมื่อลูกค้าเริ่มปล้นลักมอด้วย ตอนนี้บัฟสังเกตเห็นว่ามีควันที่หนาขึ้นเรื่อยๆ และเธอก็พยายามหนีอย่างสุดกำลัง แต่ประตูก็ไม่เปิดออกนะครับ ไฟได้ลุกลามอย่างควบคุมไม่ได้ มันทำให้ลูกค้าต่างคนต่างก็หนีออกจากร้าน แต่น่าเสียดายในที่สุดบัฟผู้เคราะห์ร้ายก็ถูกไฟคลอก และเธอก็เสียชีวิตอย่างน่าเวทนา ท่ามกลางความวุ่นวายนะครับ หลักเมอร์ก็คว้าหุ่นโชว์และก็ลงไปตามช่องส่งของเพื่อหลบหนี ในขณะที่เธอดำดิ่งลึกลงไปนะครับ เราเห็นว่าเธอเดินผ่านจิวนางแบบที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่จิวกลับดูมีชีวิตชีวาอย่างน่าตกใจ ลักเมอร์ก็เดินเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นว่าคนตายคนอื่นๆ เช่นเรด บัฟ และชีล่าพวกเขาทั้งหมดยังจดจ่ออยู่กับการเย็บชุดสีแดง แต่ยิ่งไปกว่านั้นครับ ยังมีบริษัทเย็บเสื้อผ้าที่ไม่มีคนดูแลอีกหลายแห่งอยู่ข้างใต้พวกเขา น่าจะเป็นการจัดฉากไว้สำหรับเหยื่อรายต่อไปของชุด และภาพยนตร์ก็จบลงด้วยภาพนักดับเพลิงกำลังตรวจสอบซากปรักหักพังที่ไหม้เกรียมของร้านแห่งนี้นะครับ พวกเขาตกตะลึงเมื่อเห็นว่าชุดสีแดงเนี่ยไม่ได้ถูกแตะต้องและยังไร้ที่ติเหมือนกับชุดใหม่ๆเลยท่ามกลางความหายนะ โอเคครับทุกคนภาพยนตร์ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ